ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานได้จัดทำธรรมะ ข้อคิดคติธรรมสอนใจ เพียงแค่ท่านผู้ฟังร่วมอนุโมทนาบุญ กดไลค์กดแชร์ การให้ทานด้วยธรรมะเป็นการช่วยคนให้มีปัญญาให้เป็นคนดีพ้นทุกข์มีสุข จึงควรให้ธรรมทาน เพราะถือเป็นกุศลอันสูงสุด การที่เราคบกันแน่นอนอยู่แล้วว่าแต่ละคู่ก็ต้องมีวันดีๆ วันพิเศษ วันครบรอบต่างๆ ซึ่งเป็นความทรงจำที่ดี และหลายคู่ก็มักจะพาแฟนไปทานข้าวนอกบ้าน หรือหาเวลาไปเที่ยวกัน2ต่อ2อย่างมีความสุขและสิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับวันสำคัญของคนที่เรารักนั้น ก็คือการมอบสิ่งของหรือของขวัญที่เราตั้งใจซื้อไปเซอร์ไพรส์ตามโอกาสต่างๆ แต่รู้หรือไม่ว่ามีของดังต่อไปนี้ที่ห้ามซื้อให้กับคนรักเด็ดขาด เพราะเชื่อว่ามันเป็นสิ่งของอาถรรพ์ หากคนไหนซื้อให้คนรัก อีกไม่นานก็จะเลิกกันแบบไม่มีสาเหตุและของที่เรากล่าวมานั้นจะมีอะไรบ้าง เรามาดูกันเลยค่ะ 1. รองเท้า เปิดมาที่ของขวัญต้องห้ามชิ้นแรก รองเท้า จริงๆแล้วเราได้ยินหลายๆคนพูดถึงกันเยอะ ไม่ควรซื้อรองเท้าให้แฟนเป็นของขวัญ อาจทำให้คนรักเดินออกไปจากชีวิตของเราได้ในสักวัน และยังเชื่อกันอีกว่ารองเท้ามาเป็นคู่ แต่คนที่เป็นแฟนกัน แต่หากยังไม่ได้อยู่กันเป็นคู่ รองเท้าจึงเป็นอาถรรพ์ที่อาจจะทำให้เลิกกันได้ ซึ่งความเชื่อนี้มันก็แล้วแต่คน แต่เพื่อความสบายใจ ถ้าแฟนซื้อรองเท้าให้ ก็ให้จ่ายเงินคืนให้เขา ไม่ต้องจ่ายเต็มราคา แค่พอเป็นพิธีเท่านั้น เพื่อเป็นการแก้เคล็ดนั่นเอง 2. นาฬิกา อีกหนึ่งของขวัญต้องห้ามที่ได้หลายคนพูดย้ำกันนักกันหนาว่าไม่ควรซื้อให้แฟนอย่างยิ่ง หากเราซื้อนาฬิกาให้แฟนจะเป็นเหมือนกับการบ่งบอกเวลาคบกัน เมื่อนาฬิกาหยุดเดินลง ความสัมพันธ์ก็มีอันต้องหยุดตามไปด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเราให้นาฬิกาเป็นของขวัญ หรือซื้อนาฬิกาใส่คู่กันกับคนรัก ควรหมั่นดูแลนาฬิกาให้เขาเดินอยู่ตลอดเวลา จะได้แก้เคล็ด เปลี่ยนจากเวลาเลิกเป็นเวลารัก เมื่อนาฬิกายังคงเดินต่อไป นั่นแปลว่าความรักของคุณก็จะยืดยาวไปตามด้วย ฉะนั้นอย่าปล่อยให้ถ่านนาฬิกาหมด ไม่งั้นจะกลายเป็นลางไม่ดี 3. ผ้าเช็ดหน้า เขาว่ากันว่าการซื้อผ้าเช็ดหน้าให้กับคนรักนั้นเป็นลางไม่ดี เพราะในอนาคตคุณอาจจะต้องใช้มันซับน้ำตาให้กับความสัมพันธ์นี้ แถมผ้าเช็ดหน้ายังสื่อให้เห็นอีกว่าความรักของคุณอาจจะต้องพบเจอกับเรื่องเศร้าหมอง หรือเรื่องที่ทำให้ต้องเสียน้ำตา ซึ่งล้วนแต่เป็นความหมายโดยในที่ไม่ดีทั้งนั้น 4. น้ำหอม แม้น้ำหอมจะเป็นของขวัญที่ได้หลายคนชอบและเหมาะมากกับวาเลนไทน์แต่ความหมายโดยในของมันก็แอบทำให้คู่รักกังวลได้อยู่เหมือนกัน เพราะน้ำหอมแม้จะหอมแต่กลิ่นของมันก็อยู่ได้ไม่นาน เมื่อเวลาผ่านไปกลิ่นที่หอมฟุ้งมันก็จะจืดจางลงไปตามกาลเวลา เพราะงั้นหลายๆคนเชื่อกันว่าถ้าให้น้ำหอมกับคนรักอาจทำให้ความรักของคุณจืดจางเหมือนกลิ่นน้ำหอมนั่นเอง 5. รูปถ่ายตัวเอง ของขวัญชิ้นนี้เป็นอีกหนึ่งของขวัญที่เราเห็นคู่รักให้กันบ่อยมาก แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรูปคู่ ไม่ใช่รูปเดี่ยวของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะอะไรรู้ไหม ก็เพราะว่าการให้รูปตัวเองกับคนรักนั้นเป็นลางไม่ดี อาจจะไม่ได้หนักหนามากมาย แต่เขาว่ากันว่าการทิ้งรูปเดี่ยวเอาไว้ให้แฟน เป็นเหมือนการทิ้งเอาไว้ให้ดูต่างหน้า อาจจะมีเรื่องที่ทำให้คุณและเขาต้องจากกันไปไกล หรือไม่ได้อยู่ด้วยกัน เพราะฉะนั้นถ้าอยากให้รูปกับแฟนเป็นที่ระลึก หรือเก็บไว้เป็นความทรงจำ เน้นรูปคู่ หรือไม่ถ้าแฟนชอบถ่ายรูป ก็ลองซื้อกล้องให้ไป แพงหน่อยแต่ก็โอเค 6. เสื้อผ้าสีดำ เสื้อสีดำก็อย่างที่รู้ๆกัน มันเป็นสีของความอัปมงคล เป็นสีของความทุกข์ระทม ความเศร้า ความสูญเสีย เป็นสีที่ใช้ในงานศพ เพราะฉะนั้นไม่ควรซื้อให้กับคนรัก จริงๆ มันก็ไม่ได้เลวร้ายอะไร เพียงแต่มันอยู่ที่ความสบายใจของคนให้กับคนรับมากกว่า ถ้าถามว่าซื้อเสื้อผ้าให้แฟนได้ไหม ได้ แต่หลีกเลี่ยงพวกชุดสีดำก็เท่านั้น 7. เครื่องแก้วต่างๆ เครื่องแก้วต่างๆก็ถูกจัดอยู่ในหมวดของของต้องห้ามเช่นเดียวกัน เขาว่ากันว่าแก้วที่มันร้าวหรือแตก ต่อยังไงก็ไม่อาจทำให้มันกลับมาสวยเหมือนเดิมได้ เพราะงั้นถ้าเราซื้อเครื่องแก้วให้แฟน เชื่อว่าอาจจะทำให้ความรักของคนสองคนเปราะบางและแตกหักได้ง่าย ทั้งยังเป็นลางไม่ดี อาจทำให้ความรักของคุณเกิดความแตกแยกร้าวฉานอีกด้วย 8. ของมีคม อันนี้คงไม่เชิงความเชื่อ เพราะมีสิทธิ์เกิดขึ้นได้แน่นอน แต่เชื่อไว้ก็ไม่เสียหายอะไร พวกของมีคม อาวุธ ดาบ ของเล่น โมเดลต่างๆที่มีคม อย่านำเป็นของขวัญ เพราะจะทำให้ผู้รับได้รับอันตราย มีภัย โชคร้ายไปด้วย 9. หวี แฟน เพื่อน มิตรสหายทั้งหลาย ถ้าเรามอบหวีให้กับแฟน หรือเพื่อนคนไหน จะทำให้ความสัมพันธ์ของเราและเขาต้องห่างกันเหมือนซี่ของหวีนั่นเอง และ 10 เข็มกลัด ภายนอกอาจดูสวยงาม แต่ภายในแฝงไปด้วยความหมายที่น่าเจ็บปวด เพราะเชื่อว่าหากให้เข็มกลัดแก่ใคร จะเป็นการทิ่มแทงใจ สร้างความเจ็บปวด ขัดแย้งให้กับผู้รับคนนั้น เอาจริงๆมันก็เป็นแค่ความเชื่อ แต่ไม่เสี่ยงก็น่าจะดีกว่า เรื่องบางอย่างเราก็ไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริง แต่เขาว่ากันมาแบบนี้ ไม่เชื่อก็อย่าเสี่ยง เพราะถ้าเกิดให้แฟนแล้ว เกิดความรักมีปัญหาขึ้นมาจริงๆ คนที่จะเสียใจคือเราเองนี่แหละ หาอย่างอื่นให้แทนแล้วกัน อย่างไรก็ตามนี่ก็เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้น ก็ขอให้ท่านผู้ฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณที่มาเนื้อหาข้อมูล บทความดีๆแบบนี้ที่ได้นำมาแบ่งปันให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกันในวันนี้ และขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟัง สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ